ไม่พบ DNA ของจำเลยที่1คือนายชัยพลวิภาในร่างของน้องนอกจากนี้ก็ยังไม่พบ DNA ของจำเลยทั้งสองในกางเกงที่น้องใส่ในวันเกิดเหตุด้วย
กังวลเรื่อง DNA น้องชมพู่ เพราะว่ายังไงก็ต้องมีอยู่แล้วครับ เพราะรถภายในรถผมไม่เคยล้างทำความสะอาดทุกทีซึ่งน้องก็เคยอาเจียนใส่รถด้วย
ตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
น่าจะเป็นช่วงปี61ครับแต่จำไม่ได้ว่าเดือนไหนวันนั้นมีพ่อแม่น้องเขาไปด้วย
อาเจียนบริเวณ
ตรงขอบประตูรถด้านฝั่งตรงข้ามคนขับแค่เช็ดออกเฉยใช้ทิชชู่เช็ดแต่ไม่ได้ล้าง จะมีคราบทั้งหมดเลยแถวนั้น
ทำไมตำรวจถึงเพ่งเล็งแต่เราเว้ย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ ประเด็นคือไม่ทราบว่ามันคือ
พ่อกับแม่น้องก็ไปด้วยเราก็นับ61 62 63 61นี่น่าจะแบบว่าน้องเพิ่งเกิดใช่ไหมคะเป็นปีที่น้องเกิดหรือเปล่าหรือน้องประมาณขวบนึงเนาะ ซึ่งเขาบอกว่า พ่อแม่น้องไปด้วยคือถ้าพ่อแม่น้องไปด้วยคือ น้องจะนั่งข้างหลังตรงแคปกับพ่อแม่ใช่ไหมคะแล้ววันนั้นพ่อแม่น้องไปด้วยแต่น้องอาเจียนพี่งงปะพี่อย่างงนะเพราะมันพูดแบบนี้จริงๆคือน้องอาเจียนใส่ตรงข้างหน้าอ้าวแต่พ่อแม่ไปด้วยน้องจะชอบนั่งตรงแคปแต่คือยังไงผัวเมียสองคนนี้ก็คงไปไหนด้วยกันอยู่แล้วป้าต้องนั่งข้างหน้า พ่อแม่ไปด้วยน้องจะชอบนั่งกับพ่อแม่คือตรงแคปวันที่น้องอาเจียนเนี่ยก็คือพ่อแม่น้องไปด้วยแต่ทำไมมันรอยอาเจียนมันถึงอยู่ข้างหน้าตรงข้างคนขับอะพี่จริงไหมแล้วตั้งแต่ปีแสดงว่าวันนั้นพ่อกับแม่น้องไม่ได้ไปด้วยหรือเปล่าคือวันที่11หรือเปล่าคุณพาน้องนั่งรถไปหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่เราก็คิดได้ใช่ไหมหรืออาจจะก่อนหน้านั้นคือตั้งแต่ปี61อ่ะมันจะยังอยู่อีกเหรอ อ้วกอ่ะพี่
ผมคิดว่าครั้งแรกก็อาจจะไม่คิดเอาถึงชีวิตมั้งครับ ที่จะได้พาน้องชมพู่ไปอยู่ถึง2 วัน 3 วันขนาดนั้นโดยที่ไม่นำมาส่งเลย หรืออาจจะกลัวความผิดอย่างอื่นครับ
คนที่สามารถจะทำให้เกิดเรื่องนี้ได้เราเชื่อจาก ตรรกะว่าต้องรู้จักภูเขานั้น ใช่ไหมวนครับเขาต้องรู้จักหรืออย่างน้อยก็เคยเดิน ต้องมีความชำนาญพอสมควรเพราะตำแหน่งที่พบมันไม่ใช่ปกติที่มนุษย์ทั่วไปจะไปเดินตรงนั้น ต่อไปเป็นเรื่องของแรงจูงใจอันนี้เราตอบตรงๆว่าเราไม่สามารถกำหนดไปได้เลยในวันแรกๆว่า คนที่ทำแบบนี้ทำไปเพื่ออะไร หนึ่ง แรงขับแรงจูงใจทางเพศ มีไหมเราไม่ทราบ หรือสอง มีเหตุผลอื่นๆซึ่งเราก็ต้องไปหาไปไฟเอาว่ามันคืออะไรสิ่งที่เราต้องหาคือหาจากการซักปากคำ คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดความขัดแย้งนู่นนี่นั่นมีไหมอะไรบ้าง หรือไม่ใช่เลย
ครับ ไม่นานครับเขาบอกได้ไหมครับว่าเรื่องอะไรครับ คือมันเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆครับมันมีเหตุจูงใจที่ทำให้เขารู้สึกอาจจะรู้สึกไม่พอใจทางพ่อแม่เขา คือ ก็ เขาคงจะคับแค้นใจมัน
แค่สงสัยลุงพลอ่ะจากคลิปข่าว แม่สงสัยลุงพลเป็นคนสุดท้ายน่ะเพราะว่าตำรวจก็คนนี้ก็เคลียร์ให้แล้วนะแม่คนนี้ก็เคลียร์ให้แล้วนะแม่
แม่ชมพู่นะ มาพูดผ่านสื่อมวลชนถ้า พ่อแม่ชมพู่ พร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะพูดทุกอย่างเพื่อที่จะให้สังคมที่เขากำลังติดตามอยู่ว่าที่แม่ชมพู่เขามาสงสัยลุงเนี่ยมันคือประเด็นอะไรมันมีอะไรบ้างอยากให้เขามาเปิดเผยเรื่องประเด็นความขัดแย้งของคนในครอบครัว ว่ามันคืออะไรยังไงให้ทุกคนได้รู้เลยเขาจะได้รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดถ้าเขาไม่กล้าที่จะมาเปิดอ่ะคนที่น่าจะสงสัยที่สุดไม่น่าจะใช่ผม
แล้วใครล่ะครับผม
พี่ก็อย่างนั้นแหละก็
ลุงให้การกับตำรวจว่ายังไง แล้วแม่จะเชื่อลุงได้ยังไงเราเป็นญาติกันนะที่แม่สงสัยคือทำไมน้องๆแล้วก็ญาติแม่ต้องโดนถามแบบนี้ให้ลุงพลออกมาพูดด้วยว่านาฬิกาถึง 16 นาฬิกาคุณอยู่ไหน
ช่วงเวลาไหนครับ ครับผมบอกว่าบ่าย 2 โมง
ซึ่งการที่เขาเห็นลุงพลขึ้นลงเขาทั้งที่คนอื่นๆกำลังค้นหาอยู่เขาก็เลยสงสัยกันว่าแล้วลุงพลเดินขึ้นลงเขาไปมาทำอะไรทำไมไม่มาช่วยกันหามีการเคลื่อนย้ายอะไรขึ้นลงหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสงสัยของชาวบ้านนะคะ
อ่ะติ่งคิดนะคิดตามนะอีติ่งทีนี้มึงคิดด้วยเหตุและผลถ้าลุงมึงมีหลักฐานมีพยานยืนยันจริงอะนะลุงมึงก็รอดไปแล้วอันนี้เมื่อตอนที่ฟาดไปเมื่อกี้คือช่วงเช้ายังงงไปหมดอันนี้ช่วงบ่ายเห็นไหมช่วงบ่ายกลับมาก็หายไปอีกอยู่ลำพังอีกเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะก็คือหาพยานได้ก็คือลงเขาช่วงลงเขาไปเจอเจ๊บุญมาเจ๊บุญมาเป็นพยานให้แต่ว่าเขาก็เห็นในท่าทางแปลกๆแต่เขาก็ไม่ได้ไปใส่ร้ายใส่ความมึงนะเขาก็พูดแบบว่าอาจจะหาหลานลายเหม่อลอยคือเขาก็ไม่ได้สงสัยมึงหรอกแค่เขาเห็นแบบว่ามึงเดินลงเขามาเขาก็ให้การไปก็เป็นพยานให้มึงไง ไม่ดีเหรอแล้วมึงจะร้อนตัวอะไรอีกอะ
ก็นำตำรวจไปยังจุดที่ไร่มันสำปะหลังนะบอกว่าเดินต่อไปยังจุดที่ 6 เป็นจุดสวนยางพาราระยะทางจะไกลกันสักแค่ประมาณ 150 เมตร
อันนี้ถามเจอแล้วถ้าเจอลุงดำน่าจะอยู่ยืนอยู่ประมาณสวน ปูลุง ลุงดำก็ช่วยหาครับเขาก็ช่วยหาแหละผู้ชายผมก็เดินไปเจอลุงดำนะลุงดำแกก็ยืนคุยกับใครบ้างผมก็จำไม่ได้ว่ายืนคุยกันกี่คน
อ่ะเนี่ยแล้วสรุปลุงมึงอะไปไหนอ้างไปเจอลุงดำอีกแล้วอะ แล้วพอเวลาตำรวจเขาพาไปจำลองเหตุการณ์ว่ามีใครไปกับใครมั่งอะ แล้วให้ทำไงอะเขาไปกับใครมั่งทุกคนก็ต้องแบบหาไทม์ไลน์ให้ตัวเองถูกปะขนาดคุณอะไรนะสมคิดที่มึงโยนไปให้เขาเขายังมีไทม์ไลน์ของตัวเองเลย ถึงเขาไม่ได้มาค้นหาก็เหอะคือมันมีอะไรที่ยืนยันที่ไม่ได้เกี่ยวกับน้องก็คือไม่เกี่ยวกับน้องมึงเข้าใจปะติ่งก่อนที่มึงจะสงสารจำเลยมึงช่วยสงสารคนที่เสียชีวิตด้วยเห็นไหมมันมั่วไปหมดเลยแล้วไม่ให้เป็นพิรุธได้ยังไงไม่ให้เขาสงสัยได้ยังไง ถ้ามึงมีอะไรมายืนยันเขาก็คงไม่สงสัยหรอกนะ คือแล้วมึงจะให้เขาทำไงอ่ะเพราะว่าเขาจำลองเหตุการณ์ตัวเองก็ไปเดินดูคือไม่มั่นใจเหรอแล้วคือทำไมต้องไปถามชาวบ้านถึงไทม์ไลน์แบบอะไรแบบเนี้ยเพื่ออะไรเหรอคือตัวเองก็ไม่มั่นใจใช่ไหมล่ะว่ามีคนเห็นหรือไม่เห็นแต่ที่รู้ๆทนายมั่นหน้ามั่นโหนกว่าไม่มีใครเห็นไม่มี DNA อะนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวก็เชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจในการทำงานทุกอย่างน่าจะเชื่อมสัมพันธ์กันถึงไม่มีกล้องเราก็มั่นใจเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดมนุษย์แล้วก็มีเกี่ยวกับการให้การอภิรุธต่างๆอันนี้หนูก็เชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่นะคะ อ่ะเรื่องการสาบานปักธูปกลับหัวหรืออะไรก็แล้วแต่กลัวโดนยาสั่งอะไรบาบาบาก็ล้วนเป็นข้ออ้างเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นถูกต้องไหมคะ ก็คือไม่ท้าเขาแต่ว่าก็ไม่กล้าดื่มอะเนาะก็คิดง่ายๆเอาละกันมีพิรุธไหมคะ จริงไหม มันก็คิดได้เห็นไหม แล้วก็คนที่เจอจำเลยหรือไอ้ลุงเนี่ยในช่วงเวลาสำคัญเนี่ยพร้อมใจกันความจำไม่ดีเหรอ ถูกไหมคะคือหากเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้ทุกอย่างมันคลาดเคลื่อนขัดแย้งกันไปหมดเกิดข้อสงสัยเล็กๆมากมายหลายประเด็นอย่างเช่นเจอพ่อแบมก็ไปขัดเจอพระพูดก็บอกว่าไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เปลี่ยนแปลงก็น่าจะรู้ว่าถ้าทำอะไรแล้วไม่อยากให้ใครรู้คนก็ต้องแสดงให้ตนเห็นว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุอยู่ไกลจากที่เกิดเหตุและอยู่ ใกล้ที่เกิดเหตุในช่วงเวลาน้อยที่สุดก็คือแบบคือแบบพยายามที่จะปัดออกไปอะไรเงี้ยนะคะ แต่มันก็ปัดออกไปไม่พ้นตัวอยู่ดีเพราะว่าพยานเขาก็ยังยืนยันในช่วงเวลาสำคัญคือยังยืนยันคำเดิมทีนี้เจ้าหน้าที่จะเชื่อใครคะอย่างที่บอกแต่มันไม่พอไงคะเขาเชื่อเขาไม่ได้รับฟังแค่พยานปากนี้พูดอะไรแต่รับฟังพยานอีกหลายร้อยส่วนที่เขามีถูกไหมคะ
ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ผมจะเรียนว่าคำว่าน้ำหนักพยานคืออะไร วันที่หนึ่งในกอไก่มาให้การกับตำรวจ พอให้การเสร็จก็มีคนไปถามว่ากอไก่จะพูดเหมือนที่พูดกับตำรวจไหม ผมถามกลับผมถามพี่ๆน้องๆสื่อมวลชน บางครั้งเขาก็พูดเหมือนกับที่พูดกับตำรวจถูกไหมครับ บางครั้งเนี่ยจะด้วยรู้สึกว่าเขาถูกกดดันถูกพูดที่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาอาจจะพูดไม่เหมือนกับที่พูดกับตำรวจ ถามว่าน้ำหนักเรื่องนี้พยานปากนี้ฟังได้ไหม ฟังได้ไหมครับ
และนี่คือลำโพง creator แน่นอนฮะหลังนะครับ เรามีหลักฐานในของเรามีไหมมีด้วย มีทั้งหมด
ถึงได้บอกไงคะ คือรับฟังพยานมันไม่พอ แล้วก็ต้องมีพยานอย่างอื่นมาประกอบ ก็รออีกนิดถูกไหม ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ ยังไงจับได้อยู่แล้วไงคะ ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้ว แต่คนร้ายยังไม่รู้ตัว มีคนเดียวที่ดิ้น ดูจากไทม์ไลน์ได้เลยค่ะ อ่ะ จำเลย ตอนแรก ไม่ใช่ตอนแรกหรอก คือตอนแรกหรือตอนแรกหรือไม่แรกก็ไม่รู้แหละ กลับจากสวนยางไปรับพระ อ่ะ 9:22 ออกจากสวนยางถึงบ้าน 9:30 ออกจากบ้านไปวัดถึงวัด กลับมาบ้านป้าถอน คือวุ่นวายอยู่คนเดียว อ่ะ เมื่อไปถึงวัดใช่ไหม ก็ไปเจอพระสองรูป มีพระบุญมา ตอนมาถึงวัด จำเลยพูดว่าน้องชมพู่หาย นะคะ ลุงพลบอกว่าพระความจำไม่ดีจำวันผิดคลาดเคลื่อน แต่พระก็ยืนยันและอ้างว่ามีชาวบ้านอยู่ด้วย ก็คือนางดอนนั่นแหละ แต่ชาวบ้านยืนยันว่าลุงไม่ได้พูด เสร็จแล้วนางดอนก็บอกว่าพระหลงหลงลืมลืมความจำเลอะเลือน เห็นไหมคะ ทำไมเดินทางไปวัดนานปกติ อ่ะ อีกคำถามตันเริ่มตันละ บอกว่าแวะคุยกับชาวบ้าน ก็เลยไปถึงวัดช้า อ่ะ แถไปละ อ่ะ มีชาวบ้านอ้างอิง อ้างเป็นพยานได้ อ่ะ แถต่อไป แต่ นะคะ พิรุธมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ตอนแรก วันที่ 6 กรกฎาคม 63 ค่ะ ชาวบ้านยืนยันว่าแวะคุยขากลับมาจากวัด เพราะเห็นครูบารัตนั่งอยู่ในรถแล้ว อ่ะ ทุกคนว่าผิดปกติไหม เวลาประมาณ 10:30 ครั้งแรกนะ ที่นักข่าวไปสัมภาษณ์ อ่ะ
หลังจากลุงพลไปรับครูบารัตลงมาจากวัดแล้วนะคะ ตอนแรกลุงพลบอกว่าเจอตอนขาไป ชาวบ้านบอกไม่ใช่ เจอตอนขากลับ แต่ชาวบ้านเขาบอกก็ไม่ไปหรอกปฏิเสธแบบนี้ค่ะ แล้วชาวบ้านเขาบอกว่า
บอกว่า แกเรียกรถกระจกลงแกเรียกว่า ป้าศักดิ์ไปไหมไปส่งพระด้วยกันป้าศักดิ์ก็เลยตอบว่าไม่ไปหรอกมันแดดร้อนแม่ก็งงเหมือนกันว่าโอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ หรือว่าแกไม่จำเวลาเนาะ ป้าก็งงกับเวลาตาพล
แต่ตอนขาไปนะแกไม่ได้คุยกับพวกแม่ได้
ไม่ได้หยุดแวะพัก
ไม่ ไม่ได้คุย คุยตอนที่ไปรับภรรยาแกแล้วถึงมาจอดคุยหน้าบ้านประยุ
เราเห็นว่าใคร เห็นว่า
แม่เห็นแต่ผ้ากับแพรพลนั่นแหละค่ะ
ชาวบ้านกลับคำอีกแล้ว เมื่อเหมือนมีนักข่าวไปสัมภาษณ์แล้วก็แล้วแต่ทุบโต๊ะข่าว 7 กรกฎาคมถัดไปอีกวันหนึ่ง ชาวบ้านกลับคำบอกไม่เห็นพระสุรัตน์หันไปแป๊บเดียวเห็นไอ้พลคนเดียว แต่ยังระบุเวลา 10 โมงเหมือนเดิมก็คือนางดอนนะ ทุบโต๊ะข่าว10 กรกฎาคม 63 ยืนยันมีพยานลุงพลแวะคุยจริงและไม่เห็น พระสุรัตน์นะคะป้ายุเห็นพระไหมป้าไม่ได้ดูชัด นะคะเนี่ยเหมือนมีการทำลายน้ำหนักพยานมาทีเนี้ยทุบโต๊ะข่าว12เหมือนเดิมค่ะยืนยันมีพยานลุงพลแวะคุยจริงและไม่เห็นพระสุรัตน์ป้ายังเห็นไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ป้ายังเห็นไหมป้ายังป้าอยู่ป้ายอมอะไรเนี่ยแหละนะคะก็คือเป็นฉายาของนักข่าวนะคะแต่ก็คือคนเดิมๆที่แต่ละช่องไปสัมภาษณ์ฉายาอาจจะไม่เหมือนกันก็คือคนนี้ก็บอกว่านอกจากเห็นตรงหน้าบ้านแล้วก็ไปเห็นที่วัดอีกเห็นจ้ะเห็นพระที่วัดเพราะว่าป้าไปที่วัด ทุกคนดูนะขนาดขัดแย้งกับพยานพ่อแบมแล้วก็พยานพระแล้วนะ แล้วระหว่างทางก็ขัดแย้งกับชาวบ้านที่จะเป็นพยานให้เขาอีกนะเห็นไหมทำไมพยานที่เขาอ้างอิงระหว่างทางไปวัดระหว่างเนี่ยช่วงเวลาน้องหายเนี่ยทำไมมันถึงแบบวุ่นวายไปหมดเห็นไหมคะ สรุปว่าแวะตอนขาไปขากลับเขาแค่เนี้ยเขายังสับสนเลยเห็นไหมสับสนกับตัวเองไม่พอสับสนกับพยานที่ไปเป็นพยานให้เขาอีกแปลกไหมคะแล้วยังไงต่อคะทีเนี้ย
คดีมีความยากแตกต่างกันคดีนี้ถ้าจะมีความยาก ก็เพราะ มีกระแสต่างๆที่ถูก จะสร้างขึ้นโดยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือถูกใครสร้างก็สุดแท้แต่ว่ามีผลไหมกับการทำงานไม่ได้กดดันเจ้าหน้าที่แต่ทำให้งานเรายาก ทำให้งานเรายาก แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะเลิกนะครับผมบอกแล้วว่าเราไม่เลิกเราไม่เลิก นะครับก็อาจจะตอบคำถามได้ไม่ถูกใจท่านนะครับแต่ว่าหลักคิดของเราเป็นแบบนี้ในตอนต้น ก็เรียนอย่างนี้นะครับอยากให้พี่น้องประชาชนฟังข้อเท็จจริงเนี่ยด้วยวิจารณญาณ ผมอยากจะเน้นการฟังข้อเท็จจริง ถ้าฟังแค่เป็นท่อนๆท่านก็จะคิดแบบหนึ่ง แต่ถ้าท่านฟังทั้งเรื่องท่านก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง สมมติว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ วันที่10ถึงวันที่30ท่านรู้แค่เท็จจริงวันที่10วันที่15วันที่18วันที่29ถ้าท่านรู้อย่างนี้ท่านจะคิดแบบหนึ่งแต่ท่านรู้ทุกวันเลยจนถึงวันที่30ท่านก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง มันเหมือนคำโบราณที่บอกว่า คนตาบอดไปคำช้างอ่ะ คนไปคำหางช้างก็คิดว่าช้างมันเหมือนตัวงูนิ่มๆมีขนเยอะๆไอ้คนไปคำงาผมไม่ใช่ก็เถียงกันตายเลยบอกว่ามันแข็งๆผมจับอยู่กับมือ บางคนไปจับหลังก็บอกมันไม่ใช่ตัวใหญ่แต่ถ้าท่านถอยหลังมาไกลๆนะครับถ้าท่านเห็นช้างทั้งตัวท่านจะรู้ว่ามันเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ บางครั้งเวลาเขาพูดกับเราเนี่ยเขาจะอธิบายแค่ส่วนนั้น เช่นมีคนหนึ่งพยายามอธิบายว่าตอนนั้นผมอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ เขาอธิบายแค่ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าท่านเอามาเชื่อมให้มันเป็นเรื่องเดียวกันแล้วท่านก็จะเห็นว่ามันใช่ไม่ใช่
113 ชิ้น ซึ่งเป็นหลักฐานบนที่เกิดเหตุจุดพบศพบนภูเหล็กไฟจำนวน 16 ชิ้น ซึ่ง 16 ชิ้นนี้เป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ จึงไม่สามารถเปิดเผยได้ตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานที่สำคัญนี้ ได้ทำการตรวจพิสูจน์โดยอุปกรณ์พิเศษ